ถ้าเราพูดว่า อัลลอฮ์อยู่สูงกว่าทุกสิ่งที่ถูกสร้าง ได้ไหม อ่านี่คำถามนี้มาแปลกอีก คำถามนี้เขาถามว่าถ้าเราพูดว่า อัลลอฮ์อยู่สูงกว่าทุกสิ่งที่ถูกสร้างได้ไหม พี่น้องครับ ผมเนี่ยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้มามากต่อมาก อธิบายก็แล้วย้ำก็แล้วเอาหลักฐานให้ก็แล้ว บอกฮุกม ก็แล้ว แต่ก็มีพี่น้องบางคนก็ยังคลางแคลงใจยังไม่เข้าใจก็เลยคอมเมนต์กันมาถามอีก ก็ไม่เป็นไรนะครับถามอีกผมก็ตอบอีกแต่พยายามจำนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องมีสติปัญญา พี่น้องมีสติสัมปชัญญะพี่น้องไม่ได้กินหญ้าพี่น้องกินข้าว พี่น้อง ต้องนึกความเป็นจริงต้องคิดตามหลักความเป็นจริงว่า พระเจ้าของเราอัลลอฮ์ของเรานั้น เป็นผู้ทรงเดิม ไม่ใช่ของใหม่ มัคโลกทั้งหมดสิ่งที่ถูกสร้างคือของใหม่ แต่คนที่สร้างมัคโลกที่เราเรียกอีกชื่อหนึ่งอ่ะ ก็คืออัลคอเล็ก เป็นผู้ทรงเดิม แล้วผู้ทรงเดิมนี่มีตั้งแต่วักตูกอเดมมีตั้งแต่วักตูอาซาลี นี่ที่ผมอธิบายชี้แจงตามความเป็นจริงในหลักอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นะ อ่าจะไม่เอาลัทธิดอลาละห์ที่บอกว่าอัลลอฮ์มีจุดเริ่มต้นอันนั้นไม่เอานะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนั้น อ่า ด้วยแปลซอฮิร ฮุวัลอาวะลวัลอาคิรุแปลแบบไม่ได้เรียนอุซูลพระองค์เป็นคนแรกทั้งที่อุลามะทั่วโลกฮุวัลอาวะลูหมายถึงอัลลอฮ์ฮุวัลอาซาลียู อ่าพระองค์อัลอาซาลีไม่ใช่หมายถึงว่าอัลลอฮ์เกิดคนแรก เข้าใจนะครับ ทีนี้เมื่อพระองค์ทรงมีมาตั้งแต่เดิมมีตั้งแต่วักตูกอเดมมีตั้งแต่อาซาลี ตอนที่พระองค์ไม่ได้สร้างอะไรสักอย่าง ถามว่าแผ่นฟ้ามีหรือยังยังไม่มีแผ่นดินล่ะยังไม่มีดวงอาทิตย์ล่ะก็ยังไม่มี นรกสวรรค์ล่ะก็ยังไม่มีมลาอิกะฮ์ล่ะก็ยังไม่มีจินล่ะก็ยังไม่มีนบีอาดัมล่ะก็ยังไม่มี และทิศล่ะก็ยังไม่มี เมื่อเป็นเช่นนี้เรา ดูเห็นอย่างชัดเจนด้วยตาใจเลยว่า เมื่อพระองค์ทรงเดิมมีก่อนที่ทิศจะมีด้วยซ้ำไป เลยการที่เราไปพูดว่าอัลลอฮ์อยู่สูงกว่าทุกสิ่ง หรือไม่ได้พูดแต่ไปยึด อาเกดะห์เราใช้ไม่ได้นะครับอย่าไปยึดแบบนั้นเด็ดขาดและอย่าไปพูดแบบนั้นเด็ดขาดถ้าพูดแบบนั้นพี่น้องต้องเตาบัตและก็กล่าวชะฮาดะห์ใหม่เสียอันตราย อ่าพี่น้องไปดูในซาบีลุลมุฮตาดีน ยูซุที่หนึ่ง หน้าสองร้อยสิบสองตั้งแต่ชะฮดัน จนกระทั่งหน้าสองร้อยสิบสาม ไปดูได้เลยว่า คนที่ยึดอัลลอฮ์มีทิศ ไม่ว่าจะอยู่สูงที่สุดของมัคลุกมัคลุกอยู่ล่างหมดหรือพระองค์อยู่ล่างที่สุดมัคลุกอยู่บนหมด หรือพระองค์อยู่ซ้ายสุดมัคลุกอยู่ขวาหมดหรือพระองค์อยู่ขวาสุดเอามัคลุกอยู่ซ้ายหมดไม่ว่าจะตรงไหนแหละ ผู้นั้น อิบาดัตของเขาใช้ไม่ได้ ถามว่าใครเป็นคนฟัตวาฮุกมแบบนั้น สี่มัซฮับอุลามะระดับโลก อิหม่ามชาฟีอีอิหม่ามมาลิกีอิหม่ามฮัมบาลีอิหม่ามอบูฮานิฟะห์ อุลามะมุจตะฮิดมุตลักไม่ใช่ธรรมดานะ อาลิมระดับโลกจำหะดีษเจ็ดแปดแสนจำหะดีษเป็นล้านนะ และคนที่ไปพูดที่พี่น้องไปได้ยินไปฟังมาว่าอัลลอฮ์อยู่สูงสุดนะ เรียนร้อยกว่าหน่วยกิต ยังไม่แตกฉานฮุกมอาการยังสลับสับมั่วอยู่เลย เลยไม่ได้เด็ดขาดที่จะไปพูดว่าอัลลอฮ์อยู่สูงที่สุด อ่า แต่ถ้าสูงด้วยตำแหน่งไม่มีใครตำแหน่งสูงเกินอัลลอฮ์ไอ้นั้นถูกต้อง แต่ถ้าสูงด้วยทิศเนี่ยนะไม่ได้เด็ดขาด ผมย้ำตลอดนะครับอย่าไปยึดอย่างนี้นะครับ อ่าอัลลอฮ์มีก่อนที่มีก่อนทิศอย่าไปให้ที่อย่าไปให้ทิศกับอัลลอฮ์เด็ดขาด บางคนก็เหลือเหตุ อ่าไปพูดว่าถ้าอัลลอฮ์ไม่ใช่อยู่บนไม่ใช่อยู่ล่างไม่ใช่อยู่ซ้ายไม่ใช่อยู่ขวาไม่ใช่อยู่บนไม่ใช่อยู่ล่างก็เท่ากับอัลลอฮ์ไม่มีคนที่พูดว่าอัลลอฮ์ไม่มีคนนั้นกาเฟร นะ อย่าไปพร่อยนะครับไม่รู้เรียนเสีย อย่าไม่รู้แล้วก็เสือกอย่าอย่าทำอย่างนั้น ไม่รู้ไปเรียนเสีย นี่แค่อิบารัตฟาริดอห์หน้าที่หกนั่นนะ ยังสลับสับมั่วเลยนะ แล้วจะไปสอนอะไรได้ ฟาริดอห์กิตับเล็กๆหรอกนี่ ยังอ่านสลับสับมั่ว ยังแปลไปคนละทิศคนละทาง นี่มันลำบากนักวิชาการน้ำลายนี่มันลำบากจริงๆเลย ข้อเท็จจริงหาอะไรไม่ได้เลย มั่วนี่ เลยคำถามที่พี่น้องถามว่าอ่าถ้าเราพูดว่าอัลลอฮ์อยู่สูงที่สุดอ่า อยู่สูงกว่าทุกสิ่งที่ถูกสร้างได้ไหมไม่ได้เด็ดขาดฮารามและก็บาปใหญ่ด้วย อ่า จนอิหม่ามชาฟีอีและอิหม่ามฮานาฟีหลายหลายอุลามะมุจตะฮิดฮุกมถึงขั้นตกมรตัดนะ อย่าไปพูดบ้าๆไม่เข้าเรื่องอ่ะ อ่าไม่ได้เด็ดขาดนะครับ อ่าอบูฮานิฟะห์พูดว่ามันตะวะฮะมะอันนะลิลลาฮิมะกานันฟะฮุวะมุชับบิฮุน ผู้ใดก็ตาม ไปพูดให้คนฟังเข้าใจผิดว่าอัลลอฮ์มีสถานที่อ่า คนนั้นฟะฮุวะมุชับบิฮุนคนนั้นเป็นมุชับบิฮะ หนักกว่ามุญัสซิมะห์ซะอีกเห็นไหมครับ อย่าไปให้ครับ อ่า และซะดีนาลีก็กล่าวเหมือนอัลลาซี อาอายนะไอนะลายุกอลุอันนะฮูไอนา พระองค์อัลลอฮ์ทรงมีก่อนที่ทรงมีก่อนทิศอย่าไปถามเลยว่าอัลลอฮ์อยู่ที่ไหน อ่า คนที่ถามอัลลอฮ์อยู่ที่ไหนแสดงว่าคนนั้นยังไม่รู้จักอัลลอฮ์ อ่าพี่น้องต้องเข้าใจครับเลยถ้าพี่น้องไปได้ยินใครถามว่าอัลลอฮ์อยู่ไหนพี่น้องตอบไม่ต้องลังเลว่าถ้ามีที่ไม่ใช่อัลลอฮ์ อ่าถ้ามีที่คือมักลุก อ่าเลยตอบชัดเจนว่าอัลลอฮ์มีโดยไม่มีสถานที่ เพราะสิ่งที่จะมีที่ได้สิ่งนั้นต้องยีเรมเท่านั้น อัลลอฮ์ไม่ใช่ยีเรมจะมีที่ได้ยังไง อ่า นี่แหละครับและคนที่พูดบ้าๆอย่างนี้ถ้าอัลลอฮ์ให้เราเห็น บาปในบัญชีมันกะลุยกะอาหมด ไม่ได้ครับอย่าไปให้เด็ดขาดเลยแหละที่กับอัลลอฮ์นะ อ่า ผมพูดประจำถ้ายังคลางแคลงใจยังอ่าถ้าตัวเองยังยืนยันของตัวเองถูกอัลลอฮ์อยู่สูงสูงสูงอ่าควายสมิงภาคกลางนะชอบพูดอย่างนี้ อ่า ถ้ายังยังยังมั่นใจของตัวเองลองสักตั้งก็ได้ ให้ชาวบ้านได้เห็นได้มีประจักษ์พยาน อ่าอย่ามาเก่งแต่หลอกต่อหน้าคนอาวามอย่าเลย อ่า อย่าอย่าอยู่แบบเพื่อเอาหน้ากับคนอาวามเพื่อต้องการคนอาวามชมในขณะที่อัลลอฮ์สาปแช่ง อย่าเลยครับ อ่าเป็นการค้าที่ขาดทุนอย่างย่อยยับ อ่าไม่ได้ครับอย่าไปให้ที่ไปอย่าไปให้ทิศกับอัลลอฮ์เด็ดขาดและ อะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ทั่วโลก ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยและทุกยุคทุกสมัยนะครับไม่ใช่เฉพาะสมัยนี้ ต่าง ก็ฟัตวาว่าอัลลอฮุเมาจูดุนบิลามะกานี อัลลอฮ์นั้นมีโดยปราศจากสถานที่ เพราะสิ่งที่มีสถานที่สิ่งนั้นคือมักลุกนั่นจำให้ดีพี่น้อง ไม่ว่าจะบนดุนยาไม่ว่าจะอาคิเราะห์สิ่งใดที่พี่น้องเห็นมีสถานที่ สิ่งนั้นคือมักลุกไม่ใช่คอเล็ก อ่า เลยอย่าไปพูดพล่อยๆอย่างนั้นไม่เอา อืม สายอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ไม่ว่าพี่น้องจะไปเรียนประเทศไหนบนโลกใบนี้ ไม่ว่าพี่น้องจะไปเรียนกับคนไหนบนโลกใบนี้ นาตียะฮ์ออกมา อัลลอฮ์ทรงเดิมมีก่อนที่มีก่อนที่ ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันหมด แต่ถ้าพี่น้องเรียนสายมุญัสซิมะห์ ถ้าสายลิงสม อัลลอฮ์อยู่สูงสูงสูงนั่นลิงสม แต่ถ้าสายลิงคังอัลลอฮ์อยู่บนก้อนเมฆ อ่า และบางสายอีกอีกสายหนึ่งอัลลอฮ์อยู่เหนือบัลลังก์ห้าร้อยปีอ่านั่นเห็นไหมนาตียะฮ์คนละเรื่องผลลัพธ์ไปคนละเรื่องกันเลย อีกสายหนึ่งอัลลอฮ์อยู่บนอารัชอ่าไอคนที่ฟัตวานั่นนะเป็นระดับหัวหน้าดอลลาร์ละไตโห้งแหละ อ่าอัลลอฮ์อยู่บนอารัชประทับอยู่บนบัลลังก์อ่าอีกสายหนึ่งอัลลอฮ์สถิตอยู่ในบัลลังก์เห็นไหมครับ นั่นบ่งบอกชัดเจนคนที่ฟัตวาให้ที่ให้ทิศกับอัลลอฮ์พี่น้องสังเกตดูได้ มาจากสาเหตุไม่ได้เรียนอุซูลอย่างจริงๆจังๆเรียนฉาบฉวยฉาบฉวยฉาบฉวยแล้วก็ผ่านพ้นไป ไม่ได้ครับอันตราย อ่าไม่รู้อย่าไปพูดไม่ชัดอย่าไปฟัตวา ไม่รู้เรียน อยากจะฟัตวาเอาให้มันชัด อ่า ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ อืม